นี่ยังใช้ได้นะคู่นี้นะ อย่าเดินเพลินนะครับโอเล่ ดาวพระศุกร์นี่จังหวะลักไก่ต่อยนี่ถือว่า เป็นลูกหากินที่ใช้มายาวนานครับ
ทำตัวพี่น้อยไม่ได้เลยครับเดินเพลิน
<laughs> เพลิน <laughs> คุณเอก
อ่ะเดี๋ยวดูครับคู่ส่งท้ายครับ
ก็ต้องเรียกว่า
เวลาน็อกเขาก็น็อกกันมาเรื่อยๆเนาะเหมือนเชื้อติดต่อเนาะ
ก็เป็นเรื่องแปลกนะมวยเนี่ยถ้าวันไหนน็อกก็จะน็อกตลอดนะฮะ โอ้ ไหว้ครูเสร็จเรียบร้อยไปครับ ดาวพระศุกร์ ศิษย์มนต์ชัยครับโอ้โหนี่นะครับ กองเชียร์ชาวต่างชาติอยู่หลังมุมแดงนี่โอ้โหนับแล้วก็
ที่มาเรียนนี่ก็สักกันเต็มหมดครับ
ครับผม
มาดูกันนะครับยกแรกเริ่มขึ้นแล้วนะครับจอมเก๋าอย่างดาวพระศุกร์วันนี้เจอกับโอเล่อึ่งอุบลนะครับรุ่นน้องนะครับแต่ว่าได้เปรียบน้ำหนัก1 ปอนด์รูปร่างก็ดูจะได้สูง ได้ลอยกว่าหน่อย ฝีมือจุกจิกชกยากอยู่ที่สภาพร่างกายเท่านั้นนะครับดาวพระศุกร์
มวยรุ่นน้องพยายามขยับเข้าหาเลยครับดาวพระศุกร์ก็ถีบไว้ก่อนครับ โอเล่มุมน้ำเงินครับโอเล่ศิษย์อึ่งอุบลครับ แหมสมัย100 ปอนด์แถวภาคอีสานแถวอุบลนี่ก็ไม่ธรรมดานะครับ แหมพอเจอโควิดเข้าไปกลับมาอีกทีโอ้โหน้ำหนักพรวดพลาดเลยครับรายนี้ครับ โอเล่ศิษย์อึ่งอุบลครับเจอนักมวยรุ่นเก่าอย่างดาวพระศุกร์เดี๋ยวดูครับ คู่นี้จบแบบไหนครับส่งท้ายยังไงเพชรยินดีค่ำคืนนี้ครับ
ดาวพระศุกร์ดูว่ามุ่งมั่นด้วยนะครับไฟนี้ก็หวังที่จะแจ้งเกิดให้ได้นะครับค่อยๆขยับเข้าหา โอเล่จะชิงเดินหรือเปล่า ต้องมีหมัดต้องเบียดถึงตัวนะครับไปยืนคุยกับดาวพระศุกร์นี่มีสิทธิ์ออกทะเลได้เหมือนกันครับ
โอ้แน่นอนครับ จะเร่งต้องเร่งตอนนี้ครับโอเล่ต้องใช้ความสดต้องใช้รูปร่างที่ได้เปรียบเดินเข้าหาครับ ไปยืนจ้องๆกับดาวพระศุกร์นี่ถือว่าคิดผิดถนัดครับ
นี่ครับคมๆครับ แข้งซ้ายครับ เตะให้น้องมันดูแต่น้องไม่กลัวครับน้องพยายามจะเอาหมัด 1-2 มาโต้คืนครับขวาเตะจ่อไปครับอย่างช่วงล่างน้องก็เตะจ่อคืนครับผมไม่กลัวพี่เอาดิ
เล่นกันแบบนี้นะครับฐานล่างใครจะยุบใครจะย่นก่อนกันเอาดูวงในจังหวะจะปล้ำในก็โดนล็อกแขนเอาไว้เลยนะครับนี่นะครับงัดความเก๋าออกมาดาวพระศุกร์ รุ่นน้องโอเล่ต้องเบียดให้ติดเบียดให้ถึงตัวครับ
นะครับ โอเล่ก็ถือว่ามาถูกทางครับ เปิดเกมชวนทันล็อกอ้าวดาวพระศุกร์ถีบซ้ายเข้ามา รักษาระยะห่างไว้ครับดาวพระศุกร์ไม่อยากให้โอเล่เข้าถึงตัวครับ โชว์ความเก๋าโชว์สายตาไปก่อนในยกที่หนึ่ง โอเล่ก็หาช่องเข้าทางตอนนี้ก็ไม่มีโอกาสครับ ดาวพระศุกร์ยังเรียกว่า footwork ยังดีครับ
ใกล้ๆนะครับยืนกันตรงนี้ครับ ถีบไว้ก่อนครับดาวพระศุกร์ครับ โอเล่ครับขยับเข้ามาครับไม่ให้ห่างครับ หาช่องหาจังหวะไม่ชัวร์ก็ยังไม่ออกนะครับไม่กล้าผีผามเหมือนกันครับพี่เจาะมาผมเจาะคืนฐานล่างนะครับเสริมใยเหล็กมาหรือเปล่า
คู่นี้ดูแล้วแพ้ชนะไม่รู้นะครับแต่ว่าเชื่อว่าเกมในยกต่อๆไปน่าจะแลกกันสนุกนะครับจังหวะฝีมือเหลี่ยมเชิงดาวพระศุกร์ได้เปรียบความแข็งแรงวงในอยู่กับโอเล่ครับสดหนุ่มด้วยอยู่ที่ดาวพระศุกร์จะยุบหรือไม่ยุบก็ขึ้นอยู่กับ โอเล่แล้วนะครับจะเดินเบียดถึงตัวหรือเปล่าถ้าไปยืนคุยแบบนี้ดูนะครับดาวพระศุกร์นี่ก็ถือว่าหลักเหลี่ยมจัดจ้านนะครับพักกันสักครู่เดี๋ยวไปตามกันต่อในยกที่2
กันต่อครับยกที่2คู่สุดท้ายนะครับดาวพระศุกร์มุมแดงครับน้ำเงินนี่โอเล่ลูกศิษย์ของพี่อึ่งอุบลครับแข้งขวาเตะเข้าไปเข้าโอเล่ดาวพระศุกร์นี่ครับแม่เน้นๆมาที่ช่วงล่างอีกแล้ว
โอ้โหเรียกว่าเก๋าเกมกระดูกดีนะครับ จะไปรับเยอะก็ไม่ได้นะครับโอเล่ดูว่าจะเน้นด้วยนะครับลูกเตะเจาะยางของดาวพระศุกร์ต้องเดินเบียดเดินชนแล้วนะครับมีลูกถีบนำไปก่อนดาวพระศุกร์นี่คุมเกมนะครับมีหมัดหน้าคอยแย่ไว้เก๋าเกมแล้วก็ไม่หนีด้วยนะครับชกใกล้ๆครับ
นี่ครับยกนี้ไฟนี้ดูว่าทางด้านโอเล่นี่มีแข้งหน้ามาเตรียมตัวเล่นงานดาวพระศุกร์ครับเป็นมวยขวาแต่มาข้างหน้าได้ดีอ้าวดาวพระศุกร์เตะซ้ายได้มาหนึ่งดอก ครับหวังมาอย่างเดียวไม่ได้ครับดาวพระศุกร์ต้องมีลูกหลากหลายครับอ้าวถีบซ้ายจิกเข้ามา โอเล่ตอนนี้ตั้งหลักตั้งลำเสียบซ้ายเข้ามาล็อกในได้ไล่แขนมาครับดาวพระศุกร์ตีไม่ได้ครับกรรมการแยกออกมาก่อนครับ
ดันไว้ก่อนครับ โอ้สับมาเตะซ้ายคืน น้องอย่ากลัวพี่นะ พี่พยายามขู่น้องเสียบไปเลยครับ ในครับตีไม่ตีครับยังไม่ตีกรรมการก็แยกแล้วครับ
เอาละครับคู่นี้นี่ เราใจแน่ๆนะครับรุ่นน้องได้สดแต่ว่าจังหวะฝีมืออยู่กับฝ่ายแดงดาวพระศุกร์รุ่นพี่นะครับต้องบดต้องเบียดแบบนี้แล้วดาวพระศุกร์นี่ไม่ตกใจนะครับเก๋าเกมนะครับชกใกล้ๆคอยบังคอยโต้ไหนก็ไม่ยอมให้โอเล่นั้นขึ้นบนได้ง่ายๆคอยไล่แขนเอาไว้จะเหนื่อยนะครับแบบนี้โอเล่ถ้าเบียดไม่ได้ปล้ำไม่ได้ครับ
เอาละครับเอา สายหน้าคอยเตือนครับดาวพระศุกร์โอเล่วางแข้งขวาคืนได้มาคนละเม็ดคนละดอกครับถีบซ้ายจิกมาจากดาวพระศุกร์อ้าวก้าวเข้าไปเสียบซ้ายโอ้โอเล่ลูกนี้ แทงได้โอ้โหลูกนี้แทงแหลมแทงเจ็บพอสมควรครับเอา กรรมการสับมือ ดาวพระศุกร์รออยู่กลางเวทีแข้งหน้ามาได้มาคนละดอก เกี่ยวแล้วโต้ครับดาวพระศุกร์โอ้ลูกนี้โอเล่โต้ไม่ทันครับโอ้ยต้องยิ้มแก้เขินครับพี่อาลี
โอ้โหลูกนี้นี่เสียเหลี่ยมลูกกำนันไปเลยนะครับเอาละครับขยับเข้าไป ดาวพระศุกร์ชกด้วยความมั่นใจจริงๆครับไฟนี้ดูมานิ่งแล้วก็ไม่มีตกใจอาศัยความเก่า โอเล่ก็ต้องเบียดเข้าไปนะครับออกแข้งต้องชนนี่นะครับไปคุยไม่ได้นะครับยืนคุยไม่ได้แล้วก็มาหนักๆด้วยครับ
นี่แหละครับโชว์สายตาครับดาวพระศุกร์ แหมเมื่อสักครู่นี้โอเล่เสียเหลี่ยมนี่คุณเอกชุมพรหัวเราะชอบใจครับอ้าวครับเตะขวามา ดาวพระศุกร์ตอนนี้ก็โชว์สายตาครับอ้าวสายเติม โอเล่ตอนนี้คิดอะไรอยู่ครับจะเดินต้องรีบเดินครับ รีรอไม่ได้ครับเอาโอเล่เดินยังไม่ได้เดินยังไม่สุดครับ ดาวพระศุกร์เกี่ยวแล้วหาจังหวะอ้าวเตะขวามา หัวแข้งขวาพันนอก เอาละโอเล่ตอนนี้ลังเลไม่ได้ครับจะเดินต้องรีบเดินเข้าหาครับ
เอาเตะซ้ายไปครับ โอเล่ขยับเจอแข้งซ้ายอีกแล้ว โอ้อ้าวหมดยกที่2ก่อนครับ
แล้วนะครับเดินเร็วแล้วครับ ดูนะครับออกมานี่เดินขวาเลยโอเล่ต้องชกแบบนี้แหละครับถึงจะถูกต้องนะครับถูกแผนนะครับไปยืนคุยไม่ได้ดูนะครับพยายามจะเบียดจะปล้ำ ดาวพระศุกร์ก็ล็อกเอาไว้ วงนอกนี่อาวุธนี่จัดจ้านอยู่แล้วนะครับโดยเฉพาะแข้ง โอเล่ก็ต้องชนครับชนนะครับเอาเบียดเข้าไปปล้ำใน โอ้โห นี่โดนความเก๋าเททิ้งไปอีก
จะได้ก็มาโดนหักทิ้งอีกครับโอเล่เอ้าเตะขวาเข้ามา น้ำมันขอรับหนึ่งดอกดาวพระศุกร์เกี่ยวมาเตะตัดล่างยังไม่ได้ครับอ่ะ อยากอีกครั้งครับกรรมการยกนี้โอเล่เดินเข้าหาเตะขวาเข้าไปซ้ายโต้เข้ามาจากดาวพระศุกร์ครับโอเล่โอตอนนี้ยังไม่ได้ครับยังคว้าไม่ได้ ล็อกไปล็อกมาดาวพระศุกร์มัดแขนไล่แขนสู้ครับ
โอ้โหสนุกเลยนะครับโอเล่เบียดดาวพระศุกร์วงนอกดีนะครับวงในก็พยายามจะไล่แขนเอาไว้ตีสู้หรือเปล่าโอ้แต่ถ้าหยุดไม่ได้ดูโอเล่มาแต่ละเม็ดก็แรงๆเอาแล้วครับดาวพระศุกร์เริ่มจะไล่แล้วก็ตีสู้ด้วยครับไม่ยอมง่ายๆครับ
ต้นของพี่ปลายผมขอได้หรือเปล่าครับปลายผมขอได้หรือเปล่าครับเตะไปเตะคืนครับ วงในมัดแล้วเลื้อยไป ลมดันพันตูตีขวาครับ สกูมาแล้วดีครับแทงเข่าขวาครับโอเล่ ดาวพระศุกร์ดาวพระศุกร์ยังไม่โต้ครับ
เอาละครับเกมเริ่มเดือดเต็มร้อยครับโอเล่เดินหน้าเข้ามาหาดาวพระศุกร์พยายามยิงหมัด โอเล่เดินขวาอีกครั้งครับ อ้าวดาวพระศุกร์เตะขวาโอเล่เตะขวาคืน จับในได้โอเล่โอ้โหลูกนี้เด้งเข่าขวาครับได้ครับโอเล่มาแล้วเพลงเข่าจากนักชกดาวรุ่งครับ
อาศัยความใหญ่นะครับห่มไปเรื่อยนะครับโอเล่อยู่นอกนี่ดาวพระศุกร์ดูลูกขวางแล้วก็แทงสู้ไม่ยอมเอาดูนะครับวงในจังหวะการจับนี่แข็งแรง แล้วก็เริ่มจะได้ใจแล้วนะครับโอเล่เบียดเข้าไปดาวพระศุกร์มีลูกถีบคอยทำลายจังหวะเอาไว้แล้วก็เล่นวงนอกครับออกซ้ายออกขวาแล้วมีแข้งคอยโต้ โอ้โห เวลาคืนนี้คืนสวยเลยนะครับแข้งของดาวพระศุกร์
นี่ครับลูกหนักเป็นของดาวพระศุกร์ครับส่วนลูกขยันนี่โอเล่ถือว่าได้เปรียบครับเอามีดีคนละอย่างครับมวยคู่นี้ แพ้ชนะในตะลุกันยาวครับเอาดาวพระศุกร์เตะขวาโอเล่จับในเสียบซ้ายเข้ามา ดาวพระศุกร์ยืดสู้เสียบซ้ายคืนเอาละครับได้มาคนละดอก เสียบขวาคืนจากด้านโอเล่ครับ ดาวพระศุกร์ครับยิงหมัดขวาเอาแลกกันครับหมัดกับศอกครับ
วงในครับเขย่ามาตีขวาตีเข่าขวาไปครับ นี่กระชากมากระชากมาแล้วแทงครับ แต่ว่ากองเชียร์มุมแดงก็ยังอย่างต่อเนื่องนะครับนักชกชาวต่างชาติลูกศิษย์ในค่ายครับดาวพระศุกร์ดาวพระศุกร์ตีขวาไปตีคืน ตีเข่าขวามาโอเล่ดาวพระศุกร์เหน็บไปตีมา อ้าวแยกมาก่อนครับช่วงปลายๆละยกที่3มานะครับ เตะขวาไปโต้คืนด้วยแข้งขวาคนละทีครับคนละแข้ง
มียาฉีดมา 200,000 บาทด้วยนะครับ ดาวพระศุกร์นะครับมาดูว่า2ยกที่เหลือนี้โอ้วงในโอเล่ก็พยายามจะเน้นจะเค้นกดลงมาตีนะครับดาวพระศุกร์ไม่ยอมพยายามจะขวางหน้าแล้วก็แทงสู้โอ้เกมนี้ถือว่ายังเร้าใจเลยนะครับคู่นี้
เอาละครับยกนี้ดาวพระศุกร์นี่ยังไงครับโดนทางด้านโอเล่เดินดับเครื่องชนครับ ดาวพระศุกร์พยายามดึงลำตัวโอเล่เสียบซ้ายเอาละครับจับในเสียบขวาเข้ามาครับโอเล่ ดาวพระศุกร์เริ่มจะพลิ้วไม่ออกครับ โดนเกมปล้ำจากโอเล่เข้าไป
นี่พยายามต่อยหมัดลำตัวไว้ก่อนเลยครับแต่โอเล่ไม่สนใจครับพอถึงตัวนี่ครับจังหวะนี้ตีแล้วก็ดาวพระศุกร์เททิ้งเลยครับแข้งซ้ายติดเบรกไว้ นี่ครับเสียบเลยครับแม่จังหวะกระทุ้งไว้ก่อนเลยครับดาวพระศุกร์โอเล่ถึงตัวเด้งไปดาวพระศุกร์เด้งคืนวงในเอาหมุนมาเด้งไปเด้งคืน แล้วนี่ครับได้เหลี่ยมสุดท้ายครับโอเล่
เอาละครับ
เอาละครับพยายามจะเบียดเข้าไปนี่นะครับดาวพระศุกร์ไม่กลัวแล้วด้วยดูจะมั่นใจนะครับวงในนี่ก็สู้ด้วยโอ้โห จะไปหักเขานะครับแต่ว่าไปเสียเหลี่ยมลูกกำนันนะครับลูกกำนันเฉยๆนะครับไม่มีอะไรต่อท้าย
เอาจับไหนต่อครับโอเล่มัดสู้ดาวพระศุกร์ก็พยายามเค้นออกมาในช่วงกลางยกที่ 4 ครับ ไปโดนหักเสียหลักสีเหลี่ยมหลายครั้งนี่ดาวพระศุกร์ถือว่าเรี่ยวแรงจะเหลือเท่าเดิมหรือเปล่าครับเอาอุ้ยตบหมัดขวามาลูกนี้น้ำกระจายครับ โอเล่จับในได้พลิกได้เต้งเอาขวาตัวเขาสุดพลิกไปเอาละครับจังหวะนี้ดาวพระศุกร์เริ่มจะโชว์ผลงานได้ดีครับพี่อาลี
โอ้โหบรรยากาศนี่เร้าใจเลยนะครับมาถึงตอนนี้ยังดูไม่ออกจริงๆนี่แหละครับดาวพระศุกร์อาศัยความเก่านะครับคอยไล่แขนหมุนตีไปเรื่อยไม่ยอมมีหมัดคอยบวกด้วยเอาลูกขวางโอเล่ขวางยังไงอัดฉีด 200,000 ด้วยนะครับให้กับดาวพระศุกร์
เอาละครับเงินไม่น้อยครับอัดฉีดแบบนี้นี่ดาวพระศุกร์สู้ตายแน่นอนครับเอาละครับโอเล่จับใน เข็นไปเด้งเข่าขวาแล้วลูกเสียบขวาโต้เอาละครับได้มาคนละดอกครับ สถานการณ์บนล็อกนี่ปั่นป่วนนะพี่อาลี
โอ้ดูจะช้าลงไปเลยครับโอเล่ดาวพระศุกร์มั่นใจโอ้มีหมัดคอยบวกแล้วไหนนี่ตีเอาไว้เอาแล้วครับวงในโอเล่เริ่มจะตีได้ไม่ถนัดแล้วครับเริ่มมองพี่เลี้ยงแล้วครับ
จากนี้ไปครับกดดันล้วนๆครับทั้งคู่จับได้โอ้ยกระโดดเข่าลอยสองชั้นครับโอเล่ ได้มาหนึ่งดอกครับโอเล่เอาแล้วครับ ยังต้องกดดันกันต่อไปครับ
พยายามลุยเดินเข้าหาแล้วครับโอเล่เตะไม่โดนอ้าวแม่ไม่โดนแล้วตัวเองไปเสียหลักขาอ่อนด้วยนะครับแบบนี้เสียหายหรือเปล่าครับเอาเตะไปดาวพระศุกร์เสียบคืน ในครับพยายามตีพยายามเหน็บมาครับโอเล่ แยกมาก่อนนะครับช่วงปลายยกที่4โอเล่ขยโยกขยโยกขยับขยับเข้าไป เตะไม่เตะเอาแข้งขวามาครับดาวพระศุกร์พยายามตั้งเข่าเสียบคืน วงในถึงตัวแต่ว่ายังดูตีไม่ถนัดนะครับหมดยกที่4
ได้นะครับแต่ดาวพระศุกร์นะดูจะมั่นอกมั่นใจแล้วนะครับมียาฉีดมา200,000ด้วย คอยล็อกเอาไว้แล้วก็ตีโต้ตลอดไม่ยอมครับโอเล่นี่เบียดไปเบียดมามวยหนุ่มสดนะครับก็ออกอาการแผ่วออกอาการยุบให้เห็นแล้วครับ
นี่นะครับยกนี้ยังมีเวลาครับโอเล่โอ้ย เด้งได้ไปโดนตัดล้มลงไปอีกครับมาเริ่มนับหนึ่งกันใหม่ครับโอเล่จับในมาเสียบซ้ายเข้าไปดาวพระศุกร์ตอนนี้ก็พยายามใช้ประสบการณ์เข้ามาเบรกเกมครับ
จับขจับครับโดนอะไรหรือเปล่าครับดาวพระศุกร์ครับ ขยับห้องเครื่องเดี๋ยวครับ ขอเวลาแป๊บหนึ่งนะครับ
ครับกระจับมีปัญหาครับ ไปผูกไปมาให้เรียบร้อยครับแม่เพื่อความต่อเนื่องของเกม
สปีดแล้วนะครับกับเวลาที่เหลืออีก2 นาทีครึ่งนะครับเบียดเข้ามาปล้ำในดาวพระศุกร์ก็ปล้ำรัดเอาไว้นะครับล็อกเอาไว้ไม่เปิดโอกาสให้โอเล่นั้นได้ตีได้ถนัดนะครับโอเล่แทบจะวิ่งเข้าใส่แล้วนะครับมาถึงตอนนี้ดาวพระศุกร์นี่แหละครับที่บอกว่าความเก่ากระดูกมวยไม่ได้มีไว้ต้มซุปครับ
ยังมีลูกฮึดครับโอเล่ดาวพระศุกร์เตะซ้ายเข้ามาโอเล่ถึงตัวเสียบซ้ายเข้าไปนี่ครับล็อกขวางหน้าดันแทงโอ้เอาแล้วครับหักได้ครับโอเล่เริ่มจะมีเสียงเฮเสียงฮาครับพี่น้องเป็นมวยบนล็อกครับ
พยายามเดินพยายามลุยครับอาศัยลูกขยันครับโอเล่ ดาวพระศุกร์ก็พยายามอาศัยลูกเก๋าครับ พยายามคุมเกมพยายามบิดเหลี่ยมมาไว้ครับโอเล่ลุยเข้าไปเดินเข้าไป เจอแข้งซ้ายของดาวพระศุกร์ครับถึงตัววงในเข่าขวาพยายามเสียบครับ
เอาละครับเนี่ยว่าพยายามจะเร่งอย่างเต็มที่นะครับเวลาเหลืออีก1 นาทีครึ่งจะทันหรือไม่ทันดูว่าดาวพระศุกร์ก็เริ่มจะแผ่วเริ่มจะยุบเหมือนกันนะครับอยู่ที่โอเล่แล้วนะครับจะทำผลงานได้ขนาดไหนนะครับกับเวลาที่เหลือ
โอเล่ก็ในล้วนๆครับ หวังจะใช้ความสดให้ ดาวพระศุกร์นี่หมดแรงให้ได้ครับโอเล่วิ่งเข้าไปหาดาวพระศุกร์ก็รักษาระยะห่างครับ ขวางหน้าเอาไว้ดาวพระศุกร์นี่แหละครับเผาเวลาไปในตัวครับดาวพระศุกร์
โอ้ตีไปเรื่อยเลยครับอาศัยลูกขยันนะครับดาวพระศุกร์ก็ไม่ยอมนะครับคอยไล่แขนแล้วก็มีแทงสู้ตั้งกำแพงกันเอาไว้เบียดเข้าไปมีหมัดสลับไปก่อนเอา เบียดปล้ำในตีไม่ได้กรรมการต้องแยกก่อนครับ
ครับยังมีเวลาครับโอเล่ วิ่งเข้าไปหาครับตอนนี้คิดอะไรต้องรีบทำครับดาวพระศุกร์เตะขวาเบรกเกมมาโอเล่ต่อยหมัดขวาค่อมรัดในเอาไว้ครับโอ้โหแบบนี้ดาวพระศุกร์ก็บอกว่าแหมพอได้หายใจครับ
เดินเข้าไปครับโอเล่ หมัดขวาครับพยายามทิ่มเข้าไปครับ เจอแข้งซ้ายต่อยซ้ายคืนสับไปครับยังไม่โดนครับแต่ว่าสุกก็กอดไว้ก่อนเลยครับ
เรียกว่าต้องรัดเอาไว้เผาเวลาไปเรื่อยๆนะครับเวลาเหลืออีก10 กว่าวินาทีเท่านั้นก็เริ่มจะเดินช้าลงไปแล้วเลยครับโอเล่ ก็ถือว่าทำหน้าที่ได้ดีนะครับวันมาเจอกับนักชกรุ่นเก่านี่ก็สู้ยันหยดสุดท้ายเหมือนกันพยายามจะเดินต่อยหมัดสับศอกแต่มันไม่เข้าจุดโฟกัสเลยครับ ครบ5 ยกไปแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูการตัดสินอย่างเป็นทางการครับ มี
นี่คือความมันทั้งหมดที่เกิดขึ้นกับทีมงานเพชรยินดีนะครับขอบพระคุณทุกท่านราตรีสวัสดิ์หลับฝันดีสวัสดีครับ